ราศีที่จะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์โชคก้อนใหญ่โตแบบฟุกๆในปลายปี 2567 นี้ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงปลายปีได้แก่ สวัสดีครับผมหมอกุนพรหมญาณพยากรณ์ดูดวงรายวันกับหมอกุนบุญสัมพันธ์กันจึงพบกันนะครับ ถ้าถามถึงเรื่องของการเงินโชคลาภที่จะเข้ามาในช่วงปลายปีนี้แบบเด่นๆนะครับชาวราศีนั้นก็คือได้แก่ราศีมังกร สิงห์ ตุล พิจิก ธนู เกณฑ์ของราศีเหล่านี้นะครับจะเริ่มพุ่งแรงเริ่มเห็นชัดได้มากขึ้นครับดวงการเงินโชคลาภทรัพย์ก้อนโตจะเริ่มเห็นเด่นชัดเพิ่มเป็นทวีคูณอย่างคาดไม่ถึงและอย่างน่ามหัศจรรย์เพราะต้นปีที่ผ่านมานะครับอาจจะเหนื่อยนะครับในการหารายได้ในการทำงานนะครับแต่ช่วงท้ายปีหลังเนี่ยชีวิตการเงินและโชคลาภจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ และถือว่าเป็นโบนัสรางวัลของชาวราศีของพวกคุณครับสนใจดูดวงแบบส่วนตัวเจาะลึกทุกประเด็นไขข้อข้องใจเคลียร์ทุกปัญหากดติดตามผมไว้นะครับถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ กด save ไว้และแชร์บอกเพื่อนผมหมอกุนพรหมญาณพยากรณ์ดูดวงรายวันกับหมอกุนบุญสัมพันธ์กันจึงพบกันนะครับ